สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้มาขุดเผือกที่หินดาดนะคะ
พูดไป
อยู่ใกล้ๆสี่แยกลำทรายนี่แหละค่ะ วันนี้มาขุด4 ไร่นะคะ เผือกสวยค่ะ เผือกสวยคอใหญ่
สีปาก
โอ้สวยขาวสะอาด
เป็นไรวะวันนี้
เผือกสวยขาวสะอาดนะคะ
แต่ร่างกายมันอยากโดนความอุ่น ร่างกายมันการความร้อนไงไม่รู้
แปลงนี้หัวใหญ่นำนะคะ โอ้ขาวสวย ขาวสวยหมวยอึม นี่ อาม เนี่ย
ทำไม
อาม
เรียบร้อย
อามเนี่ย
ครับผม
อามเกม
ดูดีๆทำสวยๆสะอาดสะอาดโอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่านะคะ
อย่ายูทูบอะไรไปแก้โดน
<laughs> ข้างๆก็เป็นแปลงมะละกอนะคะ นี่เผือกสวยนะคะเนี่ย สวย สวยสวยค่ะเผือก ข้างหน้าปลูกตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็มี กล้วย
พูดอะไร อาร์มอ่ะอาร์มหลังอ่ะ อาร์มอ่ะ
นี่มันใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เออมีแค่นี้ <laughs> แต่ตรงนู้นก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่สลับเล็ก แล้วไปตรงนู้นนะปาก
ตรงนั้นเป็นกลุ่ม
ระวังนะเดี๋ยวจะเข้าโซเชียลกับเขานะ
<laughs>
เจ๊ เจ๊เขา
อ่ะเจ้าของไร่
ไม่เอา
เจ้าของไร่
ไม่ชอบไม่ชอบเข้าเฟรม
เนี่ยเราของ
นั่นแหละ
เริ่ม
เป็นเน่า นั่นน่ะต้องทำแบบนั้นนะ
แล้วแต่ว่าแหมนี่มัน เขาไม่เกี่ยวพุทธเปลือกโคนต้นนะไอ้ตรงข้างๆนะ นี่ก็คุณ เร็วแล้วก็เกี่ยวนะมันลึกหน่อยไม่ใช่เกี่ยวเผินคืนเดียวก็อย่างนี้ ลึกได้เอาที่จะด้านได้อะใต้ดินหน่อยๆ
มันก็ลึกไม่ได้มันเล็กมันอยู่เรื่อง
ได้
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกหินดาน
อันนี้ขุดกี่ตันนะกี่คันนะเคยขุดวันละ2 คัน2 คัน
ใช่ ก็เมื่อวานนี้ก็ขุดวันละ8 ตันกว่า9 ตันกว่า
เมื่อวานเห็นแล้วล่ะไปขุดที่ไหนวะอะไรเรียกไม่ถูก
เฮ้ยฝนเมื่อวานเราขุดที่ไหนวะ
อี
มงเท้าจนลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ก่อนนู้นขุดของตัวเอง
ใช่
5 เดือนกว่า มีเน่าเหมือนกัน
ตอนนี้มันไม่ค่อยนี่แล้วเนาะพอสั่งหยุด
ไม่มีเทศกาลไง
ต่างมันไม่คนเขาเบื่อแล้วไง
ไม่งั้นเดี๋ยวจะนี่เอาไว้เลยบางทีเพื่อนนี่เอาไว้สิ
หน้านี้มันล่าแล้ว
ไม่มีเทศกาลมันก็อย่างเงี้ย ไม่เหมือนกินเจปีใหม่
พี่ตังไหม หักลบก่อนได้ไหม เก็บเลย ให้คุณโบมารายงานตัวมา
เพือกมีแต่จัมโบ้ไง
ไข่ท่าม
อยากบอก อยากบอกอยากพูดน่ะ
ทำไมอะเท่าแก่พูดไม่ได้เลยอาม
ไม่ได้ลูก ถ้าแกพูดแบบหยาบๆดิ
ไม่ได้กำลังถ่ายวิดีโอ
ปิดวิดีโอก่อน
เดี๋ยวมันติด
เก็บไว้ก่อนดิบ่ต้องสอนก็ได้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าของเผือกเขาจะบอกว่าทำไมคนขุดเผือกพูดไม่เพราะ
เขาพูดกันอย่างนี้ทุกคนเลย
เนาะ
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็จะบอกว่าเอาอ๋อถ้าวิดีโออยู่เอา อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะสอนนะผมจะพูดให้ฟัง
ไม่เอาไม่ได้
39
เกลียดลุกเลย
เนี่ย ของผมน้ำผมเนี่ยตารางเนี่ย เมื่อไรจะเต็มอ่ะ ไม่เต็มสักที
ง่วงนอนด้วย กลับไปนี่เราไปนอนเต็มที่ดีกว่า
วันนี้ได้กลับเร็วอ่ะ
นี่ลงไป เย็บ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 ไปเป็นไงนะอาม มันตั้งระบบมาไงวะ